ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามช่อง YouTube ของเราครับช่อง Ucพระโคซิ่ง101 ครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัว ไทยพื้นบ้าน ไทยใหญ่ไทยกลางมาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรหรอกกับบ่ต้องมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับงัวไปหอดบ้านหอดซองกับจองจ่ายเงินกัน นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรที่ทางช่องส่งให้ฟรีแล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องเอาหลายโคมหลายตัวขึ้นไป เรื่องระยะทางกะยุ่นยวนกันได้แต่ว่าถ้ามันไกลกันหนาเจียก็ย่อมมีค่ารถคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าทางข้อเข้าบ่ได้บอกผ่านอิหยังหลายครับ บ่ได้เอากำไรหยังมากมายบอกกันตรงๆเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวเทียนยินอยู่นี่ ตัวใดมีตำหนิรูปประพันธ์สันฐานมองไหนจุดใดผมสิบอกไปในคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าตัวใดบ่ได้เก่าก็แสดงว่าบ่มีตำหนิหยังเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิไล่เป็นชุดเป็นชุดให้มีทั้งราคายกราคาแยกครับพี่น้องครับ ชุดที่หนึ่งแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สองแม่สูง120บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่4 เดือนกว่า5 เดือนงัวไทยท่านใดมองหางัวไทยครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกชายงัวผูกลามได้จับใบได้นะครับ นี่ตัวเมีย สำหรับชุดที่หนึ่งนี่เอาไป 13,500 บาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ มาเมืองชุดที่สอง ผู้ใดหางัวผู้รุ่นไปขุนรุ่นอายุ 7-8 เดือนนี่ครับตัวยืนเฮี้ยงกันอยู่ครับ ตัวหนึ่งลูกผสมบามันตัวหนึ่งซาโลเล่ งัวท่านนี่เป็นเนื้อนะครับอย่าอ่านเนื้อครับพี่น้องครับก็บอกกันตรงๆแต่ว่าถ้าอ่านทาเลี้ยงเอาไปขุนอีก บ่โดนกะเป็นเนื้อเป็นหยังได้ครับเพราะว่าอายุเพิ่นกะได้แล้วครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่สองนี่ก็เอาไป 13,500 บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ข้างต้นผมได้กล่าวไว้นะครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกชุดที่หนึ่งชุดที่สองใส่กันเอาไปราคาสุดคุ้มครับ เอาไปแค่ 24,000 บาทเด้อครับถ้ายกเด้อครับพี่น้องครับ ผ่านไปครับบัดนี้มามึง ชุดที่สามครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาว ไทยแน่ๆนี่ครับอายุขวบกว่าสูงอันนี้เมตร 20แน่นี่ครับตัวนี้ครับ สำหรับตัวนี้ มองขายครับพี่น้องครับเอาไป 11,000 เดี๋ยวที่มีราคายกให้อยู่ด้วยครับ ส่วน บีมาเตอร์นี่ก็เอาไป 11,000 ครับบัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกสองตัวนี่งัวสาวนี่ครับ เอาไป 17,000 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่สามชุดที่สี่ราคายกราคาแยก ก็ได้เก้าไว้ข้างต้นแล้วครับพี่น้องครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิบ่สับสนเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้หันมามึง ชุดเมียลูกครับ ขอกล่าวว่าชุดที่5ก็แล้วกันครับเป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่2นะครับแม่125บวก ลูกสาวอายุ5 เดือนกว่านี่ครับลูกสาวแดงโบด นี่ตัวแม่เพื่อนครับ แม่กับโบดด้วยกันครับ สำหรับตัวนี้แม่ก็เล็บบ่งามแน่จังหน่อย แต่ว่ากับบ่มีผลหยังดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใครมึงอย่าฉัดบ่มีหมองเม็ดเอาไป 16,500 บาทครับ นี่แม่ลูกแล้วก็แม่ลูกเมียง้อลูกแรก แม่ก็125บวกเนี่ยแม่บ่ครบเครื่อง ลูกสาวอยู่4-5 เดือนนี่มึงตัวแม่เพิ่นครับ จะพามึงลูกสาววันนี้ครับ อันนี้ชุดที่6ด้วยครับพี่น้องครับ ฟังตามมึงตามครับพี่น้องครับนี่ลูกสาว ตัวแดงเม็ดข้าวเปลือกนี่ครับก็เอาไป 16,500 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองชุดที่7ครับ เป็นแม่สาวสูง140บวกลบ2เจ้าของเก่า แจ้งว่าโค้มโตพอว่ามันผ่านรอบได้2 เดือน แต่ว่าผมบ่ได้ตรวจท้องอันนี้ข้อมูลอันเป็นจริงครับเชียงอมเด้อครับพี่น้องครับ ก็อัพใส่ขึ้นมาเป็น ไทยไงบามันเหรอครับ นี่ครับแม่สาวเด้อครับ สำหรับราคาขายกะ 16,500 บาทครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวแม่สาวเลี้ยง ก็ได้สีได้หน้าตาครับพี่น้องครับก็ได้ผสมแล้วเอาไปรุ่นทองเอาครับเพื่อติดทองไปกับฟุกเลยครับพี่น้องครับ นี่ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง ชุดสุดท้ายครับเป็นแม่ลูกผู้ อันนี้ก็ แม่ทับหรอกครับเอาไปรุ่นทองเอา แม่130บวกลบ2แม่โบดครบเครื่องลูกตัวที่2นะครับ ลูกไส้เนื้อแน่นๆนี่ตัวลูกไส้ครับ เอาไป มองขายได้เลยครับพี่น้องครับ เอาไป 18,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขายไรเนื้อนะครับพี่น้องครับ ลูกก็อ้วนอยู่ครับแม่ก็อ้วน บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ฟังแล้วบ่เข้าใจมองไหน หรือว่าอยากยกอยากแยกโคมใดผสมประสานกัน ก็โทรมาหาผมได้ครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับย้ำเบอร์โทรที่1 065 207 6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ เอากะพยายามขายในราคา บ่ให้มันสูงเกินไปครับพี่น้องครับบางโตบางโคมนี่ไปส่งแล้วบ่เหลือหยังครับพี่น้องครับเอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องไป นี่ครับผสมปนเปกันไปครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ